โอ โอเค มื้อนี้เราสิมารีวิว สวนบักแตงนะฮะ เราไปเบิ่งกันเลย นี่ ชึบ นี่ โอ้โห หืม น้ำ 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 อันนี้ก็น้ำ นี่หน่วยบักใหญ่เลย อือหือ นี่หน่วยจอย เฮ้ย สิไปเบิ่ง นี่ดอก ดอก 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 เฮ้ย น้อย อันน้อย โอ้โห น้อยส่ำนิ้วมือเลย แท้ๆเอามาเบิ่งก่อนนะ โอ้โห อือหือ เดี๋ยวเก็บใส่หม้องนี้ก่อน ทึบ ยกมายกมา หืม เออเออเออน้ำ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  เออ เจ็บมือ ฝั่งนี้เราก็มาเบิ่งกา นี่บักแตง โอ้ ฝั่งนั้นก็มี ฝั่งนั้นก็มีเด้อ นี่ ฝั่งนี้ก็มีต้นบักใหญ่เลย เราสิมาเบิ่ง โอ้โห แบบน้อย หืม กินแบบบ่ต้องล้าง เฮ้ย ล้างก่อน มันมีขี้ฝุ่นนำ มีหนามพร้อม นี่ หน่วยบักใหญ่เลย หน่วยบักใหญ่เลยนี่ นี่หน่วยแบบใหญ่ อืม นี่หน่วยแบบใหญ่เลย ถ่ายรูป ใช้มือ ถ่ายรูป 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 นี่ โอเค เดี๋ยว นี่บักแตงหน่วยใหญ่สิเอาไปแล้ว เอาใส่อันนี้แล้ว ใส่รสสุกล่ะ นี่ เฮาสิไปเบิ่งบักถั่วกัน ไปเลย ฟึบ บ๊ายบาย ตอนนี้เฮาก็กลับมาเที่ยงแล้ว จักหน่อยจั่งสิมารีวิวใหม่ ต่อไปเป็นบักถั่ว อี พี หน้า บ๊ายบาย อืม